วันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เราทำให้เห็นเป็นเชิงประจักษ์ได้ทำการเปิดโรงพยาบาลฉลอง นะครับเป็นทางการ ซึ่งโรงพยาบาลนี้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 64 นะครับแต่เนื่องจากว่ามีภาวะโควิด ก็ทำให้เปิดเป็นทางการยังไม่ได้ แต่ว่าได้จัดบริการให้กับพี่น้องประชาชนมาแล้ว มีการพัฒนายามาอย่างต่อเนื่องนะครับและอย่างรวดเร็วด้วย เพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยประชากรหนาแน่นมาก และเป็นจุดที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของภาวะฉุกเฉิน โดยเฉพาะอุบัติเหตุและฉุกเฉิน นะครับ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลนี้เลยตั้งขึ้นมา เป็นโรงพยาบาล ชุมชนในเขตอำเภอเมือง นะครับ บริการระดับที่ 2 หรือทุติยภูมิ มีศักยภาพที่จะรองรับ คนไข้นอนได้ถึง 48 เตียงนะครับ เป็นโรงพยาบาลขนาด 30 เตียง แต่รองรับได้ถึง 48 เตียง มีแพทย์เฉพาะทางเข้ามาดูแล มีเป็นศูนย์คัดกรองนะครับ สามารถส่งต่อระดับ ที่เขาใช้คำว่าเป็นวิสัยทัศน์ระดับนานาชาติได้ นะครับ เป็นโรงพยาบาลคุณภาพของประชาชนนะครับ มีความเป็นเลิศเรื่องของอุบัติเหตุฉุกเฉิน และก็เป็นศูนย์ส่งต่อ ระดับนานาชาตินี่คือสิ่งที่โรงพยาบาลฉลองเอง มีวิสัยทัศน์ มีเข็มมุ่งที่จะทำหน้าที่ในตรงนั้น เพื่อดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน ตรงนี้เองนะครับมีประชากรที่รองรับอยู่เฉพาะคนในเขตพื้นที่ก็ประมาณเกือบ 40,000 แต่ว่ามีผู้คนอาศัยอยู่ถึง 120,000 เพราะฉะนั้นศักยภาพตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับการดูแล ระดับที่ 2 ที่มีการดูแลระดับเบื้องต้นที่ปฐมภูมินะครับอยู่ในบริเวณนี้ และก็สามารถส่งต่อไปให้กับทาง โรงพยาบาลระดับสูงขึ้นวชิระภูเก็ตได้นะครับเป็นศูนย์ส่งต่อตรงนั้น ทีนี้ถามว่าภาพรวมของภูเก็ตเนี่ยเราจะ ดูแลพี่น้องประชาชนโดยมิใช่ว่ามิติสุขภาพอย่างไร เรา มีโครงการชัดเจนนะครับว่าการพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุขเพื่อจะรองรับพี่น้องประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเราจะมองแตกต่างจากจังหวัดอื่น เนื่องจากว่ามีประชากรที่เข้ามาอาศัยอยู่ตรงนี้เนี่ย มากเป็น 3 เท่าของประชากรที่มีภูมิลำเนาอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีคิด วิธีการดูแลเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้เป็นหลักเพื่อจะให้ครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมในการเข้าถึงการบริการให้ครบถ้วนทุกมิตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดบริการไม่ว่าจะเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐาน นะครับการพัฒนาทรัพยากรทางบุคคลเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ หรือระบบที่เราวางไว้ ระบบที่เราวางไว้เนี่ยเรามั่นใจว่าการยกระดับ 30 บาทรักษาทุกโรคเป็น 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ตรงนี้มันจะตอบโจทย์ ทำให้ภูเก็ตเป็นเสมือนหนึ่งจังหวัดมีหนึ่งโรงพยาบาล นะครับที่ พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงทุกเครือข่าย โดยเฉพาะภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมโครงการกับเรา เราก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้ภาคเอกชนมาร่วมโครงการกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคลินิกเอกชนโรงพยาบาลเอกชน ร้านขายยาหรือร้านแลบที่อยู่เอกชนนะครับเพื่อจะ ให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้ อันนี้คือเรื่องของการดูแลรักษาพยาบาลและการฟื้นฟูสภาพ เราไม่ได้ทิ้งเรื่องการส่งเสริมและการป้องกันโรคนะครับ โดยเฉพาะภูเก็ตเนี่ย มั่นใจว่าเราทำนำร่องให้เห็น จากการทำจริงนะครับคำว่า sandbox คือทำจริง เป็นการทดลองแต่ทำจริง ในพื้นที่เฉพาะเหมือนเราปั้นทราย เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างความเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของถ้าเราประกาศว่าเป็น safety tourist นะครับ ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้า ปลอดจากโรคติดต่อที่เฝ้าระวังได้เนี่ย อันนี้เขามั่นใจ นักท่องเที่ยวต่างชาติเวลาเขาจะเช็ค พื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะดูเป็นอันดับแรกว่ามีพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรามั่นใจจะทำให้นักท่องเที่ยวมีความมั่นใจได้ ระบบส่งต่อ ในภาวะฉุกเฉินนะครับ เราประกาศให้ภูเก็ตวชิระภูเก็ตเนี่ยเป็นจุดรับเรื่องของ Sky Doctor ภาวะฉุกเฉินทางอากาศยาน นะครับ เราร่วมมือกับทางศรชลของกองทัพเรือ นะครับ มีเตรียมพร้อมเรื่องอากาศยานไว้เรียบร้อย เป็นจุดที่เราวางไว้ในฝั่งอันดามันนะครับ ก็จะเป็นวชิระภูเก็ต ฝั่งทางด้าน อ่าวไทยก็จะเป็นสมุยนะครับ ฝั่งไปด้านนู้นก็จะเป็นระยอง ศรชล1 2 3นี่เขาช่วยกันทำงานร่วมกับเรา นั่นก็เลยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้